คุณสว่างแสงขวัญดาวน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ คำว่ามีนิพพานเป็นปริโยสาร กับมีปรินิพพานเป็นปริโยสาร ต่างกันอย่างไรคะน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยเสียงกล่าวค่ะ เอ็มีนิพพานเป็นปริโยสารเนี่ยมันก็พูดไม่ครบมันมีคำตกปริปริเท่านั้นเอง คำว่านิพพานกับปรินิพพาน ก็พยัญชนะมันก็บอกอยู่แล้วนิพพานก็คือนิพพานปรินิพพานมันก็มีปริกำกับขึ้นมาอีกคำ ปริแปลว่ารอบรอบถ้วนนิพพานก็แปลว่านิพพาน แปลว่าผู้เข้าถึงซึ่งทำอาสวะให้สิ้นได้ ปรินิพพานก็คือผู้ที่มีนิพพานเนี่ยทำอาสวะให้รอบสิ้น แล้วแถมเป็นผู้ที่สามารถรู้เรียนรู้ สามารถบอกผู้อื่นแล้วให้ผู้อื่นรู้ตามรู้ตามเป็นโพธิสัตว์ไปได้อีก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  ส่วนปรินิพพานเป็นปริโยสารนั้นคือ ผู้รู้ผู้นี้เนี่ย เป็นทั้งอรหันต์เป็นทั้งโพธิสัตว์ ที่สามารถที่จะ บอกผู้อื่นยืนยันกับผู้อื่นได้ ละเอียดละออ เหมือนอย่างอาตมาเนี่ย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนิพพานสูงสุดนั่นคือปรินิพพานเป็นปริโยสาร ดีนะในพระไตรปิฎกในปรินิพพานเป็นปริโยสารนี่มีอยู่ในมูลสูตรข้อที่สิบเป็นข้อสุดท้าย หลังจากบรรลุอมตะบุคคลแล้วจะเกิดก็ได้จะตายก็ได้ซึ่งอาตมาก็แหวดีจังเลยเป็นหลักฐานยืนยัน อาตมาก็มาอธิบาย อมตะบุคคล
มีแค่คำว่านิพพาน
นะ
มีแค่คำว่า มีแค่คำว่านิพพานเป็นปริโยสาร ไม่มีคำว่า
ปรินิพพานเป็นปริโยสาร
มีแค่นิพพานครับ
อะไรมีแค่นิพพาน
ไม่มีคำว่าปรินิพพาน
ในมูลสูตรแล้วเหรอ
ครับผม
อยู่ในพยัญชนะอยู่ในบาลีมีปรินิพพานหรือไม่มีในปรินิพพาน
ยังไม่ได้เช็คครับ
เอาเช็คบาลีดูดิ คำว่านิพพานกับปรินิพพานนั้นนิพพานก็คือผู้ถอนอาสวะสิ้นได้แล้ว ปรินิพพานนั้นอธิบายต่อไปอีกเลยว่า สามารถที่จะรู้นิพพานนี่รอบถ้วนแม้แต่ของตนแม้แต่ ของผู้อื่นก็บอกเขาให้ผู้อื่นรู้ตามแล้วก็สามารถที่จะพอรู้ของผู้อื่นได้ด้วย และรู้สุดแห่งที่สุดเลยที่จึงนิพพานเป็นปริโยสารก็รู้แล้วล่ะ รู้ว่าผู้ที่ทำนิพพานเป็นปริโยสารได้ทำนิพพานเป็นที่สุดปริโยสารแปลว่าที่สุด ก็คือผู้ที่แยกธาตุดินน้ำไฟลม แยกจิตนิยามเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ นั่นเอง นะ เพราะที่ถามมาเป็นประเด็นแต่แค่ว่า นิพพานเป็นปริโยสารกับ ปรินิพพานเป็นปริโยสารต่างกันอย่างไรมันก็มีคำว่านิพพานกับปรินิพพาน เข้ามาประกอบ ให้อธิบายได้กว้างขวางขึ้นสำหรับอาตมาอธิบายได้กว้างขวางขึ้นเพราะมีความรู้ด้านระดับโพธิสัตว์ไป ส่วนคนที่ไม่รู้ก็อธิบาย ไม่ได้เหมือนอย่างอาตมาหรอก นะก็ไม่มีปัญหาอะไรขอให้ทำนิพพานเป็นปริโยสารได้ก็แล้วกัน พระอรหันตุวงศ์ก็มีปรินิพพาน มีนิพพานเป็นปริโยสาร ทีนี้อาตมาถนัดคำว่าปริมันเต็มถ้วนก็จะพูดติดปากปรินิพพานเป็นปริโยสาร
สันติธรรม จึงมีสุขสันต์ หนักเหนื่อยปานไหน ก็ไม่เคยหวั่น